สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจรถมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดัง 3 บริษัทเพชรยนต์นะครับ โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะ หรือว่าก็จะมีรถติดจองมาบ้างแต่ว่าไม่เยอะนะครับ ช่วงนี้รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ ทั้ง Vios นะครับ Altis นะครับ หรือ Camry ก็ตามนะครับ มีเข้ามาใหม่ทั้งแบบ 1.6 รุ่น G อะครับ เป็นเบนซินล้วน และแบบตัวไฮบริดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาอัปเดตกันที่โกดัง 3 โซนนี้ 20 กว่าคัน สำหรับรถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวจะให้ดูนะ Vios ตัว High Vios ตัว Mid นะครับ Altis 1.6 รุ่น G เนี่ยที่ไมล์เริ่มต้นแค่ 14,000 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ 1.6 รุ่น G ที่เป็นโฉมก่อนหน้านี้นะครับ ผมมีทั้งสีเทาดำมีสีขาวนะครับ ย้ำไมล์หลักหมื่นทุกคันนะครับ ไมล์น้อยสุดจะ 75,000 กิโลสำหรับโฉมนี้ ส่วนถ้าเป็นโฉมนี้คันนี้เลยนะครับ ไมล์น้อยที่สุดคือ 14,000 กิโลนะโฉม new โฉมเทียบเท่าปัจจุบัน และที่สำคัญช่วงเนี้ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่คุณจะได้ออกรถช่วงสิ้นปีอ่ะเพราะอะไรดอกเบี้ยสิ้นปีถูกกว่าต้นปีแน่นอนนะครับ ผมขายรถมา 3 ปีผมรู้นะครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 เอง 4 ปีนะครับ ถ้า 5 ปีก็จะ 2.59 เองนะครับ 6 ปี 3.59 7 ปี 4.49 ถ้าไปต้นปีนู่นนะครับสตาร์ทที่ 2.79 3.09 นะครับ แล้วก็ประมาณ 4% นะครับ แล้วก็ 4.99 อะไรแบบนี้สำหรับ 7 ปีนะ ช่วงนี้ดอกเบี้ยถูกลงนะครับ ประมาณผมว่าประมาณสัก 25% นะครับ ก็ 2.79 อ่ะ 4 ปีกลายเป็น 2.39 4 ปี มันลดลงประมาณ 20%ได้นะครับ ประมาณ10 15-20% นะครับ ใครสนใจนะครับ รถมือ 2 นะครับ ช่วงนี้ดอกเบี้ยถูก ขอเครดิตดีเท่านั้นนะครับ พี่ๆท่านไหนเครดิตดีนะครับ ดอกเบี้ยได้ต่ำแน่นอนนะครับ สกอร์ AA สกอร์ BB นะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่าตัวเองเครดิตประมาณไหนนะครับ ทักมาได้นะ เดี๋ยวผมกรองให้นะ065 951 3374 ครับ Line ID PEK 152 โทรเข้ามาเบอร์นี้ครับ add ไลน์เข้ามา ID นี้ ผมตอบแชทเอง ผมรับสายเองนะครับ ให้คำปรึกษาด้าน Altis นะครับ หรือ Camry Vios เนี่ยได้ดีกว่าใครแน่นอน สนใจโทรมาได้เลยนะครับอ่ะผมขออนุญาตเริ่มต้นที่คันนี้ไฮไลท์ของเรานะครับไฮไลท์ของเราโฉมนี้นะครับโฉม new นะครับ Altis 1.6 รุ่น G ปี 2019 ล็อตผลิตปลายปีที่ได้เป็นโฉม new โฉมใหม่แบบนี้ หลุดเข้ามาแค่ 1 คันนะครับ เป็นรถหน่วยงานบริษัทญี่ปุ่นเอกชนนะครับ เพราะว่ามันมาจากมิตซุยอ่ะนะครับ เป็นบริษัทที่เขาให้รถเช่าจากบริษัทญี่ปุ่น คันนี้รถสวยน่าใช้ ทะเบียน 1058 ครับ เลขไมล์เพียงแค่ 14,000 กิโล 14,800 กิโล ผมบอกเลยนะว่าไมล์หลักหมื่นแบบเนี้ย ไมล์10,000 แบบเนี้ย คันก่อนหน้านี้ผมขายไปอ่ะ 529 แต่คันนี้ราคามาดีครับ ราคาเพียงแค่ 510,000 บาทนะครับถ้าช้านะครับจะติดจองเอานะครับใครสนใจหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์เลย 065-951-3374 ทะเบียน 1058 New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 นี่ล้อแม็กให้แล้วนะครับสำหรับ 16 นิ้วแบบนี้มาดูภายในนะครับภายในนะครับมีจุดแตกต่างกับโฉมก่อนหน้านี้พอสมควรเลยนะครับภายในได้เป็น เบาะนะครับที่เป็นเหมือนเก้าอี้ gaming อะครับเก้าอี้แน่นๆตึงๆอะคุณดูไมล์หมื่นเดียวอะนะครับไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์ 14,800 กิโลแบบนี้นะครับคอนโซลนะครับเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างตรงนั้นนะครับแอร์แบ็กมีให้ 7 ใบคู่หน้าครับเสา A เข่าคนขับช่วงล่างเป็น double wishbone ครับแยกอิสระซ้ายขวาแล้วนะครับช่วงล่างแยกอิสระซ้ายขวานะครับโครงสร้างเป็น TNGA แอร์หลังมีให้แล้วนะครับเป็นอัลติสโฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังด้านหลังก็เบาะมันเป็นรูระบายอากาศแบบนี้มันดีนะเหมือนพวกแคมรี่นะไม่เหมือนตัวเก่านะตัวเก่ามันจะไม่มีรูระบายอากาศแบบนี้ใครสนใจนะครับทักมาได้เลยไมล์น้อยนะครับและน่าใช้มากๆนะครับทะเบียน 1058 New Altis ครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 ปลายปีนะครับรถสวยน่าใช้ 510,000 บาทเองฟรีดาวคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 8,600 ฟรีดาวผ่อน 8,600 ขอเครดิตดีผ่อน 7 ปีนะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยรถที่สวยและคุ้มและไมล์น้อยแบบนี้และรับประกันนะครับที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับมีคนตรวจรถให้ครับ274 จุดผมเช็คให้อยู่แล้วเนาะเบื้องต้นนะครับแล้วเดี๋ยวมี Apple Auction นะครับหรือว่าบริษัทชิคนะบริษัทใดบริษัทหนึ่งเนี่ยแหละนะครับที่เป็นมาตรฐานญี่ปุ่นมาตรฐานเยอรมันนะครับมาตรวจรถให้274 จุดครับ274 จุดมี body ภายนอกห้องโดยสารภายในนะครับแล้วก็เครื่องยนต์และเกียร์นะระบบไฟฟ้าและที่สำคัญคือโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมตรวจให้หมดออกเป็นใบ cer ให้เลยนะครับทุกคันนะคันไหนจัดไฟแนนซ์ทักมาเนี่ยผมตรวจให้คนมาตรวจรถให้มาดูคันต่อไปครับคันนี้ Vios บ้างไหม Vios 3306 ครับ 1.5 รุ่นมิดคันนี้ไมล์แค่ 50,000 ไมล์ 50,000 ราคา 359,000 เองคุณนะครับปี 19 นะครับเป็น Dual VVTi เหมือนกับ Altis เลยนะแต่ราคาที่มันลดลงมาพอสมควรนะป้ายแดงออกมาเกือบ 800,000 อะ 789,000 แต่ตอนนี้ราคาเหลือแค่ 359,000 นะครับไมล์ 50,000 นะครับผ่อนประมาณ 5,900 อ่ะนะครับ 359,000 นะครับมาดูคันต่อไปครับขออนุญาตพาดูคันนี้นะโฉมนี้เข้ามา2คัน โฉมนี้เข้ามาหลายคันแต่ว่าสีนี้เข้ามา2คันสีเทาดำปี 19นะครับ19ผลิตกลางปีพวกนี้ผลิตเดือน5เดือน6ครับก่อนที่มันจะเลิกผลิตไปผลิตโฉมใหม่ เข้ามา2คันนะคันนี้ไมล์ประมาณ 80,000 ถ้าไมล์ 80,000 ราคาจะ419ปี 19นะครับทะเบียน1051เนี่ยไมล์ 80,000 นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 419,000 ฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 7,100 บาทนี่ประวัติศูนย์อยู่ครบเนี่ยคุณดูนะใบประวัติศูนย์ที่เช็คกับศูนย์โตโยต้านะครับบอกว่าโอเคสภาพดีสะอาดสะอ้านนะครับนี่เพิ่งเข้าใหม่นะรถยังไม่ล้างเลยนะฝุ่นยังกลักอยู่เลยคุณดูเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนะครับประมาณ 2-3 เทรลเลอร์นะภายในก็สะอาดสะอ้านครับคุณดูนี่ 19,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,100 บาทจบ ผ่อน 7,100 บาทจบนะครับผ่อนแค่ 7,100นะแล้วอีกหนึ่งคันไมล์ประมาณ 90,000นะครับไมล์เยอะกว่าหน่อยนึงอ่ะแต่ราคาจะอยู่ที่ อีกคันหนึ่งไมล์เยอะกว่านี้แต่ราคาจะอยู่ที่399ผ่อน 6,700นะครับใครสนใจทักมาได้นะสำหรับ Altis นะครับ มาดูคันต่อไปครับคันต่อไปเป็นโฉม new แล้วนะเพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานนี้เลยคันนี้ทะเบียน427นะครับรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ครับคันนี้ไมล์ประมาณ 80,000 นะเขาก็เทปมาแปะทำไมเดี๋ยวดึงออกนะครับเขาแปะก็เทปเอาไว้แบบนี้ทำไมก็ไม่รู้นะครับเอ้าใครสนใจทักมาได้นะคันนี้นะครับทะเบียน427ทะเบียนสวยจำง่ายครับโฉม new นะครับ New Altis ปี19ครับไมล์ 80,000 คันนี้นี่ใบไมล์ 80,000 นะรถเพิ่งเข้านะครับรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะสภาพดีนะครับ ไมล์ 82,000 83,000 เนี่ยเข้ามาราคาอยู่ที่499 499 ก็ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ 8,500 ครับ ผ่อน7ปีนะฟรีดาวน์ผ่อนประมาณนี้ใครสนใจทักมาได้ครับ065 951 3374นะครับ Line ID PEK 152ย้ำนะครับโทรมาเบอร์นี้ add ไลน์มา ID นี้ผมรับสายเองผมตอบแชทเองนะครับอยากปรึกษาการเรื่อง Altis นะครับทักมาได้เลยนะครับให้คำปรึกษาได้ดีที่สุดแน่นอนนะสนใจโทรมาได้เลยนะครับอ่ะคันต่อไปครับคันต่อไปขออนุญาตข้ามคันนี้เนาะผมว่าราคามันไม่ค่อยคุ้มนะมาดูคันนี้กันดีกว่านี่คันนี้นะครับสีขาว 1.6 รุ่น G เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับเมื่อวานยังไม่ล้างเลยเลขไมล์กำลังดีครับไมล์จะอยู่ที่ 108,000 หรือ 9,000 นี่แหละนะครับไมล์ประมาณ 109,000 นะคันนี้ปี 19 ครับ 1.6 รุ่น G ได้สีขาวครับโฉม Minor Change นะราคากำลังดีครับ 410,000 บาทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 6,900 นะฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 นะครับได้สีขาว 1.6 รุ่น G สวยๆแบบนี้นะครับสนใจทักมาได้ นี่ ใบพอศูนย์ห้อยอยู่เพียบเลยนะครับสภาพดีครับรถเพิ่งเข้ายังไม่ล้างนะใครสนใจคันนี้ทักมาได้นะสีขาวมี2คันครับมีไมล์ 82,000 กับ 109,000 ไมล์ 82,000 ราคาจะถูกกว่าหน่อยนะเอ้ยขออภัยคันนี้ราคาจะถูกกว่าหน่อย 401,000 อีกคันหนึ่ง 429,000 ผ่อน 6,900 กับผ่อน 7,300 ดิฟกันนิดหน่อยนะครับเอามาดูคันต่อไปครับคันนี้ 2984 โฉม Minor Change ปี 19 ครับถ้าเป็นปี 19 ผลิตต้นปีกลางปีจะได้เป็นโฉมนี้นะครับแต่ถ้าเป็นปีพวกปลายปีจะได้เป็นโฉม new แล้วนะครับคันนี้ทะเบียน 2984 ครับ 1.6 รุ่น G ปี 19 รถสวยน่าใช้และที่สำคัญไมล์เพียงแค่ 75,000 กิโลไมล์ 75,000 กิโลได้ปี 19 ล็อตผลิตกลางปีราคาเท่ากับไมล์แสนกับ 9,000 เลยอะนะครับไมล์น้อยกว่าตั้ง 40,000 โลแต่ราคาเท่ากันราคาเพียงแค่ 410,000 บาทครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 6,900 เหมือนกันนะ7ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ผ่อน7ปีดอกเบี้ยพิเศษอยู่ที่ 6,900 บาทนะครับผ่อน 6,900 บาทนะนี่รถสวยน่าใช้เพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวปรับสภาพเสร็จก็สวยน่าใช้แล้วใครสนใจทักไลน์มาได้นะ 0659513374 เดี๋ยวส่งรูปแบบละเอียดให้ดูนะครับแล้วคันนี้ผมถ่ายคลิปเดี่ยวไปแล้วด้วยนะครับการันตีโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเช็คหมดแล้วกระจกเดิมแท้โครงสร้างเดิมนะครับรถสวยน่าใช้ทะเบียน 2984 410,000 บาทปี 19 ไมล์แค่ 75,000 กิโลนะครับรถสวยน่าใช้ทักมาได้คันนี้มาดูคันต่อไปดีกว่านะครับเดี๋ยวพาดูอื่นๆอีกเนาะมีไฮบริด3คันนะครับมี Altis ไฮบริด3คันนะครับเดี๋ยวพาดูให้หมดเลยนะแต่เดี๋ยวดูคันนี้ก่อนสีดำคันนี้ครับ 1.6 รุ่น G ครับเข้ามาใหม่เหมือนกันไมล์ 83,000 ไมล์ 83,000 กิโลนะครับคันนี้ 1.6 รุ่น G ปี 19 สีดำนะครับสีดำรู้สึกมาคันเดียวด้วยนะครับสีดำมาคันเดียวนะคันนี้เทาดำมา2บอลมา1ขาวมา2นะสำหรับโฉมเนี่ยนะโฉม minor change ปีมา19นะครับคันนี้ก็เพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 80,000นะครับตอนนี้ 83,000นะครับก็สีดำอะครับแล้วไมล์มัน 80,000อะราคา 429,000 1.6 รุ่น G ใครสนใจทักมาได้คันนี้ซื้อได้ครับรถสวยนะครับรถสวยซื้อได้นะครับ 1.6 รุ่น G สีดำทะเบียน 6204 ไมล์แค่ 83,000 กิโลครับ 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 นะครับเพชรยนต์นะครับเราคัดรถสวยคุณภาพเกรด A รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายนะครับรถสวยน่าใช้อัปเดตให้พี่ๆแบบนี้ทุกวันครับเอามาดูคันต่อไปคันนี้ไฮบริดกันบ้างนะครับ 1.8 ไฮบริด Entry ครับปี 2020 สีขาวมุกเชื่อเลยว่าหลายๆท่านชอบนะครับทะเบียนก็จำง่าย 7,000 กับ 2 นะครับ 7002 นะคันนี้นะครับ ปี 20 ป้ายแดงออกมาเกือบล้านนะตอนนี้ราคาเพียงแค่ 549,000 549 ฟรีดาวน์ผ่อน 9,100 ฟรีดาวน์7ปีผ่อน 9,100 ได้ประหยัดน้ำมันนะครับ24 โลลิตรนะแบบไฮบริดเครื่องยนต์ 1,800 ซีซีนะครับแบบไฮบริดนะถ้าเราเหยียบหน่อยก็อาจจะประมาณสัก20 21 โลอะนะแต่ถ้าขับชิวๆก็24 โลลิตรอะไรแบบนี้ได้นะครับได้เป็นระบบไฮบริดแล้วแต่เป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัว Entry ครับได้ล้อแม็กแล้วภายในเป็นสีดำผมเชื่อนะหลายๆท่านชอบนี่คือแรกรับนะยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพครับ ภายในได้เป็นสีดำสวยๆแบบนี้นะครับแอร์แบ็กมีให้7ใบเบาะเป็นทรง bucket seat นะครับเหมือนพวกนั่งเก้าอี้ gaming นี่ใบปอศูนย์ก็อยู่ไมล์ 101,000นี่สภาพดีมากนะนี่คือแรกรับนะครับเป็นรถหน่วยงานบริษัทญี่ปุ่นครับมือเดียวปลดระวางประวัติศูนย์คอนโซลดำเบาะดำนะครับระบบไฮบริดประหยัดน้ำมันแล้วคุณได้สีขาวมุกแบบนี้ นี่คุณได้สีขาวมุกแบบนี้ผมบอกเลยว่าได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน 1.8 Hybrid Entry ครับราคาแค่ 449,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ 9,100 กว่าๆเท่านั้นเองนะครับ ได้ไฮบริดแบบนี้ไปใช้งานประหยัดน้ำมันใช้งานต่อยาวๆได้เลยนะครับอ่ะมีไฮบริด Entry นะครับจอดอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วก็ไฮบริด Mid ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับสีเทาสีบลอนด์นะแล้วก็สีเทาดำนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะแต่ก่อนพาไปดูคันนี้ก่อนเพิ่งเข้ามาใหม่เหมือนกัน 6011 6011 นะครับ Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 19 ไมล์แค่ 82,000 กิโลนะครับไมล์น้อยมากเพิ่งเข้ามาใหม่ใครต้องการสีขาวเนาะนะครับสีขาวนี่สียอดนิยมของคนไทยอยู่แล้วเนาะสีขาวสีบลอนด์เนี่ยนะครับคันนี้ 6011 ไมล์แค่ 82,000 กิโลครับ 429,000 นะไม่ต้องดาวเลยนะผ่อน 7,300 จบนะครับขอเครดิตดีนะครับอันนี้คือราคาเฉพาะตัวรถนะครับราคาเฉพาะตัวรถนะแต่เดี๋ยวออกรถเนี่ยถ้าจัดไฟแนนซ์มันจะมีค่าประกันปีแรกนะครับกับค่าโอนนิดหน่อยนะครับเอานี่มาดูนะครับไมล์82,000 กิโลนะครับได้ push start ภายในโอเคอะสภาพดีนี่คือแรกรับเข้าใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ นี่ด้านหลังมีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับแอร์แบ็ก7ใบนะครับแล้วได้เป็นโฉม minor change แบบเนี้ยคุ้มนะครับถ้าคุณดู Altis เนี่ยถ้าคุณต้องการความคุ้มค่า คุณต้องการความประหยัดคุณมาโฉมนี้ นะครับแต่ถ้าคุณต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกที่มันเยอะขึ้นนะครับช่วงล่างที่มันนุ่มๆอ่ะคุณไปโฉม New ได้เลยนะครับต้องบอกว่า โฉมนี้ราคามันก็จะถูกกว่านะครับถูกกว่าพอสมควรอ่ะประมาณสัก ขั้นต่ำก็มี 7-8 หมื่นนะครับมีไมล์109,000นะครับ109,000กับ82,000สีขาวทั้งคู่ปี 19นะราคา diff กัน 19,000นะครับแต่ไมล์ก็ต่างกันอยู่นะ20,000 กว่าโลนะครับสนใจรุ่นไหนคันไหนก็ทักมาได้มาครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะไปดู ตัวไฮบริดอะนะครับต่อมันจะมีไฮบริด Mid นะแล้วก็ไฮบริด Entry สีบลอนด์กับสีเทาดำนะครับหรืออยากได้แบบเนี้ยนะครับพวก HRV นะครับ Vios นะ Vios คันนี้ก็ไมล์แสนเดียวตัว High นะท็อปสุดนะครับตัว High ท็อปสุดไมล์แสนเดียวก็มีนะครับหรือ จะไปดูไฮบริดนะมาเดี๋ยวพาดูไฮบริดกัน2คันจอดคู่กันเลยนะครับไฮบริด2คันนี้มีสีเทาดำครับ สีเทาดำแบบนี้ทะเบียนอุดรนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกทมให้คันนี้ไมล์90,000ครับ ราคาอยู่ที่ 569,000ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 9,000 กว่าบาทเนาะ ประมาณ 9,500 คันนี้ผ่อน 9,500 ไมล์90,000นะครับไฮบริด Mid นะไฮบริด Mid เนี่ยจะมีกล้องถอยครับมีจอ touch screen เบาะหลังพับได้ที่เพิ่มมานะ มีกล้องถอยมีจอ touch screen นะครับมีเบาะหลังพับได้แต่ไฮบริด Entry จะไม่มี3อย่างนี้ กล้องถอยจอ touch screen เบาะหลังพับไม่ได้นะเบาะที่คนนั่งมันพับมาเก็บของอ่ะนะครับเชื่อมต่อกับฝากระโปรงหลังอ่ะได้นะแต่คันนี้จะไม่ได้นะครับแต่ถ้า Mid จะได้นะนิดหน่อยนะแต่เราเน้นประหยัดนะครับเน้นสภาพดีเน้นราคาถูกนะครับประหยัดน้ำมันนะเอาไปใช้งานต่อยาวคุณมา Entry ก็ได้อย่างคันนี้สภาพดีมากไมล์แค่70,000นะครับไมล์73,000 กิโลทะเบียน 1674 ครับ คันนี้รถสวยน่าใช้แน่นอนนะครับ ราคาเพียงแค่ 559,000 คันนี้ไม่ต้องดาวน์นะ ฟรีดาวน์เลยผ่อนอยู่ 9,300นะครับ ไมล์ 73,000อ่ะสภาพดีด้วยนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนนะครับ ทักมาได้เนาะวันนี้หวังว่าจะชอบกันนะที่พามาอัปเดต Altis แบบนี้นะครับ ก่อนจากกันนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ พี่ๆจะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้นะครับ ทุกวันนะ ผมสัญญาจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยดู Altis กันเพลินๆนะครับ สนใจรุ่นไหนคันไหนก็ทักมาได้ 0659513374 Line ID PEK152 ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรถสวยแบบนี้ทุกวัน วันนี้ขอตัวก่อนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ